สวัสดีครับวันนี้ก็ เลิกงานนะครับก็มาทำความสะอาด ที่ สวนนกกันนะครับมีโอกาส มีเวลานิดหน่อยนะครับก็เลยจะมาทำความสะอาดนะครับว่าบรรยากาศผมนะครับเป็นยังไงนะครับ รอบๆนี้ก็มีแต่นกนะครับ ผมชอบชื่นชอบนกผมชอบนะครับที่ชอบนกก็คือ ทำไมผมจะเล่นนกใช่ไหมที่มีคนถามนะครับก็คือพ่อผมเล่นมาตั้งแต่ โบราณนะครับสมัยขึ้นต้นไม้นะครับ จับพะเนียดก็เป็นพะเนียดเก่าๆเมื่อก่อนนะแต่มีอยู่ของพ่อตัวเก่านะครับก็ เขา ทำมาแต่ก่อนเลี้ยงนกป่าอู้นานมากปี2 ปี นะครับก็ไม่เป็นก็มี นะอันนี้นกพ่อผมนะครับเมื่อก่อนนี้นกราคาแค่500เอง 1,000ยังไม่มีปัญญาซื้อนะนกต่อนะครับแต่เมื่อก่อนนี้เงินแพงมาก นะครับ นะ500นี่ซื้อนกต่อได้ นะครับ นะแต่ก่อนก็ หลายราคา 1,000 นี่ถือว่า สูงมากเลยนะครับผมยังไม่มีปัญญาซื้อนะครับ แต่อยากได้ แต่มาซื้อนก ป่านี่ก็หายากกว่าจะต่อได้นี่ โอ้โห ยอมจริงๆนะครับเมื่อก่อนนะสมัยก่อนนะครับ ทุกวันนี้คือง่ายๆแล้วนะครับง่ายมากนะครับถ้าคนที่เล่นเมื่อก่อนนะ สมัยผมเป็นเด็กๆโอ้ ผมชอบนกชอบไปกับพ่อต่อเล่นพะเนียดนะครับ ธรรมดานะครับเดี๋ยวจะคีโมให้ฟังวันนี้ โอเคเดี๋ยวทำความสะอาด ฟาร์มเราเอง นะครับ อะไร
ซาลาเปาลูกโตๆลูกใหญ่ๆลูกละ5 บาทเท่านั้นจ้า2 ลูก10 บาท ถ้าซื้อ5 ลูกเพียง20 บาทเท่านั้นจ้าซาลาเปา ขนมจีบก็ขายลูกละ5 บาทนะครับ2 ลูก10 บาทถ้า5 ลูกก็เพียง20 บาทนะจ๊ะ มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
โอเคนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ที่ผมทำความสะอาดนะครับ เหลือข้างหลังนะครับ นี่นะครับทำความสะอาด มีไก่นะครับ มีไก่แจ้ ครับ มีไก่แจ้ มีพวกนก อันนี้พวกนกแฟนซี พวกเขาใหญ่ พวกนี้ก็เป็นพวกมือปืน นี่นะครับ บรรยากาศรอบๆนี้ ครับ ก็ดูแลง่ายอยู่นะครับ ไม่มีอะไรยุ่งยากมากนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ พวกนี้ก็จะเป็นพวก นก นะครับ เป็นนกสายดิน นี่ นะครับ พวกนี้ก็เป็นลูกนก ครับ ก็ประมาณนี้นะครับนะไม่มีอะไรมาก นะครับทำความสะอาดให้ดูเฉยๆนะครับขี้โม้ไปแต่ละวัน นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูไก่แจ้ นี่ บรรยากาศนะครับ ตอนเย็น ประมาณนี้นะครับ ก็นกก็พร้อมขึ้นรังขึ้นคอนเพื่อที่จะนอนแล้วนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ของผมด้วยนะครับ ก็ชื่นชอบก็ Subscribe นะครับ เพื่อที่จะ ดูกันไปเรื่อยๆยาวๆนะครับ ผมมีอะไรก็จะอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกนก นะครับ ยาวเยอะ ไปนู่นนะครับ ประมาณนี้นะครับ บรรยากาศนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ บ้านนอกบ้านนาเรา นะครับ โอเคนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ